ประวัติเทพเจ้าแห่งยมโลก ฮาเดส ฮาเดสเป็นหนึ่งในสามมหาเทพแห่งโอลิมปัส พระองค์เป็นเทพเจ้ายมโลก และความตาย เป็นโอรสของโครนัส และรีอารวม ถึงเป็นพระเชษฐาของซุส และโพไซดอน กำเนิดและบทบาทของฮาเดส เช่นเดียวกับพี่น้องของพระองค์ฮาเดส ถูกโครนัสกลืนเข้าไปตั้งแต่แรกเกิด เพราะโครนัสกลัวว่าลูกๆ จะโค่นล้มอำนาจของตนเองภายหลังซุส ช่วยพี่น้องออกมาและร่วมกันโค่นล้มโครนัส เมื่อพวกเขาได้รับชัยชนะสามพี่น้องจึงจับฉลากแบ่งเขตปกครอง ซุสได้ครองสวรรค์ โพไซดอนได้ครองท้องทะเล ฮาเดสได้ครองยมโลก แม้ฮาเดสจะไม่ได้อยู่บนเขาโอลิมปัสเหมือนเทพองค์อื่น แต่พระองค์ก็มีอำนาจอันยิ่งใหญ่ ในฐานะเทพผู้ปกครองโลกหลังความตาย ลักษณะและสัญลักษณ์ของฮาเดส หมวกกล่องหนหมวกวิเศษที่ทำให้ผู้สวมใส่ล่องหนได้ คทาแห่งยมโลก สัญลักษณ์ของอำนาจในการปกครองดินแดนแห่งความตาย เซอร์เบรัส สุนัขสามหัวเฝ้าประตูยมโลก ต้นไซเปรส สื่อถึงความตายและการไว้อาลัย ตำนานสำคัญเกี่ยวกับฮาเดส 1. ตำนานการลักพาเพอร์เฟนีหนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับฮาเดส คือการลักพาเพอร์เซโฟนีเทพธิดาแห่งฤดูใบไม้ผลิและธิดาของดิมิเตอร์เทพีแห่งเกษตรกรรม ฮาเดสตกหลุมรักเพอร์เซโฟนีและลักพานางลงไปยังยมโลกดิมิเตอร์เศร้าโศกจนทำให้พืชพันธุ์เหี่ยวเฉาซุส จึงไกล่เกลี่ยและตกลงให้เพอร์เซโฟนีอยู่กับฮาเดส ในยมโลก6เดือน ฤดูหนาว และกลับมาอยู่กับมารดาบนโลก6เดือน ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เรื่องราวนี้ถูกใช้เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล 2. ฮาเดสในสงครามโทรจัน แม้จะไม่ค่อยมีบทบาทในสงครามโทรจันเหมือนซุส หรือโพไซดอนแต่ฮาเดสได้รับบาดเจ็บ จากเฮราคลิส เมื่อวีรบุรุษผู้นี้บุกยมโลกเพื่อจับเซอร์เบรัส ลักษณะของฮาเดสในตำนานกรีก แม้ว่าฮาเดสจะเป็นเทพแห่งความตาย แต่พระองค์ไม่ใช่ตัวแทนของความชั่วร้าย พระองค์เป็นเทพผู้เคร่งครึมยุติธรรม และมีหน้าที่ดูแลดวงวิญญาณไม่ชอบการโกงความตาย และลงโทษผู้ที่พยายามหลบหนีจากยมโลก ฮาเดสในศิลปะและวัฒนธรรม ฮาเดสมักถูกพรรณนาเป็นเทพที่สวมเสื้อคลุมสีดำหน้าตาเคร่งขรึม พร้อมหมูกล่องหนและเซอร์เบรัสอยู่เคียงข้าง ชื่อของฮาเดสยังถูกนำมาใช้ในวัฒนธรรมร่วมสมัย เช่น Hades 2020 เกมอินดี้ที่ได้รับความนิยม Hercules 1997 ภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์ สรุป ฮาเดสเป็นเทพแห่งยมโลกที่มีอำนาจแต่ไม่ได้ชั่วร้าย พระองค์มีบทบาทสำคัญในตำนานเกี่ยวกับความตาย และชีวิตหลังความตาย เป็นเทพที่เคร่งขรึมยุติธรรม และปกครองโลกใต้พิภพอย่างมั่นคง